สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำ หมูแดดเดียวค่ะ ทานกันค่ะ นี่ค่ะ ทอดออกมาจะเหลืองสวยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เอาไปทำขายได้นะคะ เรามองว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ เราไปดูวิธีทำและเครื่องปรุงกันเลยค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ มีหมูนะคะ วันนี้มาดามใช้สันคอค่ะ สันคอ 700 กรัมค่ะ แล้วก็มีซอสหอย มีรสดี เกลือ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันพืช แล้วก็พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหมูกันเลยค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเราจะล้าง 2-3 น้ำค่ะ จากนั้นเราจะหั่นนะคะไม่ใหญ่มากนะคะ ใช้ติดมันเวลาเราทานอร่อยค่ะ นิ่มอร่อยค่ะ มีมันนิดนึงนะคะ หรือใครไม่ชอบมันก็เอาเนื้อล้วนๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาหมักกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูที่เราหมักไว้1 คืนนะคะ เราจะมาตากกันเลยค่ะตากแล้วเรามาทอดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ หมูของเราก็แห้งกำลังดีค่ะ 1 แดดนะคะ สวยค่ะ อันนี้แดดไม่มากแต่ก็พอดีค่ะ แดดเดียวพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ พอน้ำมันเราร้อนเราจะใช้ไฟกลางนะคะ เราจะตากแดดเดียวหมูก็จะนุ่มพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองน่ารับประทานเลยค่ะ เหลืองสวยนะคะ นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ